สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็พามาชมรถอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ก็เป็นรถบ้านนะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ ก็จะเป็นรถฟอร์ดนะครับ Eco Sport นะครับ คันนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ เช็คระยะที่ศูนย์ตลอดนะครับ คันนี้ก็โอเวอร์ฮอนเกียร์มาแล้วนะครับ ที่ศูนย์นะครับ ใช้ได้สบายนะครับ ยาวๆกันเลยนะครับ รถรอบคันนะครับ สีสวยนะครับ ผมให้ 90% นะครับ บอดี้สวยเดิมนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำนะครับ ไม่มีจมน้ำแน่นอนนะครับ รับประกันนะครับ มาดูรอบคันกันก่อนนะครับ รอบคันสีสวยเงาฉ่ำๆกันเลยนะครับ เครื่องยนต์ก็นิ่งๆเลยนะครับ เครื่องยนต์สมบูรณ์มากนะครับคันนี้ ดูรอบคันนะครับ สวยๆเลยนะครับคันนี้ ใครหาใช้นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เครื่องยนต์เดิมโรงงานนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ สมบูรณ์นะครับ ขี่ทางไกลได้สบายนะครับ ช่วงล่างแน่นๆเลยนะครับ ขับดีมากนะครับ เจ้าของเช็คระยะที่ศูนย์ตลอดนะครับ เกียร์ก็โอเวอร์ฮอนมาแล้วนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 299,000 กว่าโลนะครับ เลขไมล์แท้นะครับ รถมือเดียวภาษีไม่ขาดนะครับ คู่มือใช้รถ book service อยู่ครบนะครับ กุญแจสองดอกนะครับ สวยๆเลยนะครับคันนี้สภาพพร้อมใช้งานนะครับ ขี่ทางไกลได้สบายนะครับ ภายในก็สวยๆเลยนะครับ เบาะหนังนะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับ ช่วงล่างแน่นนะครับคันนี้ก็รถสวยนะครับ พร้อมใช้งานเปิดราคาขายกันอยู่ที่ 145,000 บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ 0622565562 รถอยู่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ต่างจังหวัดเรามีบริการส่งนะครับ ก็คิดค่าส่งตามระยะทางนะครับ สนใจก็ทักโทรมาสอบถามมันก่อนได้นะครับ ใครมีรถเก่านะครับ จะเทิร์นนะครับ เราก็รับเทิร์นนะครับ add ไลน์ 0622565562 นะครับ ส่งรูปรถสำเนารถมาได้นะครับ และเราก็รับซื้อรถยนต์มือสองนะครับ ทุกรุ่นนะครับ ใครอยากขายก็ add ไลน์มาได้เลยนะครับ ทักมาคุยราคากันก่อนได้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ